สวัสดีค่ะ รายการเงินทองต้องจัดการ ถ้าไม่อยากให้ชีวิตพังและพลาดต้องจัดการเงินทองให้ดีนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเป็นหนี้อย่างมีสตินะคะและทำอย่างไรดีเมื่อหนี้ท่วมหัวค่ะ ก่อนจะไปรู้ว่าจะจัดการกับหนี้ท่วมหัวยังไง ฝากติดตามและ Subscribe YouTube Mahidol Channel ด้วยนะคะ เราจะก้าวสู่ 1 ล้าน Subscribe ไปด้วยกันค่ะ หนี้เป็นคำสั้นๆที่เขย่าขวัญได้รุนแรงทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักวินัยในการใช้จ่ายแล้ว สุดท้ายเราอาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อใช้จ่ายนะคะ เมื่อมีหนี้มากขึ้นดอกเบี้ยก็มากขึ้นตามไปด้วยนะคะ จะทำให้เราเป็นคนหนี้สินล้นพ้นตัวค่ะ ถ้ามีหนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องจัดการกับหนี้ก็คือต้องทำใจยอมรับความจริงนะคะ ว่าเรามีหนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจจริงที่จะปลดหนี้ให้ได้นะคะ ไม่สร้างหนี้ก้อนใหม่เพิ่ม แล้วถ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อมานะคะ อย่าหนีนะคะ เจรจาชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทราบ เผื่อเราจะได้โอกาสนี้ในการที่จะลดหนี้นะคะ หรือลดดอกเบี้ยบนหนี้นั้นนะคะ หรือแม้กระทั่งยืดเวลาในการชำระหนี้ได้ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะในการปลดหนี้นะคะ เราก็ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ ต้องประหยัดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าการประหยัดเนี่ยจะช่วยให้เราลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ ต้องหารายได้เพิ่มด้วยค่ะ อาจจะเป็นรายได้เสริมนะคะ เพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งเอามาปลดหนี้ค่ะ ข้อที่3นะคะก็เป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับหนี้ที่เรามีทั้งหมดนะคะ โดยทำลิสต์รายการเรียงหนี้ทั้งหมดจากดอกเบี้ยที่แพงที่สุดมาก่อนนะคะ ดังนั้นเราจะต้องรีบเคลียร์หนี้ก้อนที่มีดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อนค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ถ้าเรามีหนี้บ้านนะคะ ก็ควรจะชำระหนี้บ้านให้ตรงเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นบ้านอาจจะถูกยึดได้ค่ะ ข้อที่4นะคะ นั่นก็คือการเจรจากับธนาคารนะคะ เพื่อลดภาระดอกเบี้ยของหนี้ที่เรามีนะคะ หรืออาจจะทำได้อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าไปทำเรื่องของกู้หนี้ก้อนใหม่ที่ราคาดอกเบี้ยถูกกว่าเดิม แล้วก็เอาเงินจากหนี้ก้อนใหม่นี้ไปคืนกับหนี้ก้อนเก่าที่มีดอกเบี้ยค่อนข้างแพงค่ะ ข้อ5นะคะเป็นประเด็นสำคัญของการมีหนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเราต้องมีวินัยในการชำระหนี้นะคะชำระให้ครบชำระให้ตรงเวลานะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเครดิตนะคะทำไมถึงต้องพูดเรื่องของเครดิตนะคะ นั่นก็คือความน่าเชื่อถือเพื่อเราจำเป็นจะต้องกู้หนี้ก้อนใหม่ในอนาคตนั่นเองค่ะข้อ6นะคะ เมื่อเรามีความจำเป็นจะต้องชำระหนี้นะคะ แล้วก็มีเงินไม่เพียงพอนะคะ เราอาจจะจำเป็นต้องตัดใจขายสินทรัพย์บางอย่างที่เรามีออกไปนะคะ นั่นก็คือสินทรัพย์ที่ไม่ได้มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ สินทรัพย์เหล่านี้ที่มีก็อาจจะเป็นเช่นเครื่องประดับนะคะ สินค้าแบรนด์เนมที่เรามีอยู่นะคะ ส่วนรถยนต์นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ ถ้ายังมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ยังเอามาใช้ในการทำมาหากินเพื่อสร้างรายได้ ก็อย่าเพิ่งรีบขายออกไปนะคะถ้าเราเป็นหนี้นอกระบบนะคะ เราจะต้องเข้าใจเลยค่ะว่า นายทุนที่ปล่อยหนี้นอกระบบเนี่ยเขาปล่อยกู้ได้รวดเร็วมากแล้วก็ง่ายมากเลยนะคะด้วยความที่ลูกหนี้อาจจะไม่ทันคิดนะคะก็ทำให้ไม่เข้าใจว่าอัตราดอกเบี้ยที่เจ้าหนี้นอกระบบบอกมาเนี่ยเป็นอัตราดอกเบี้ยรายวันหรือรายเดือนนะคะทำให้จะต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงกว่าเงินต้นซะอีกค่ะตัวอย่างในการคำนวณดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายนะคะเปรียบเทียบกันระหว่างการกู้ในระบบจากสถาบันการเงินหรือธนาคารและก็การกู้นอกระบบนะคะถ้าเราเริ่มเงินกู้ที่เท่าๆกันคือ 30,000 บาทโดยมีระยะเวลาผ่อนเท่ากันคือ1ปีนะคะกู้นอกระบบเนี่ยนายทุนนอกระบบคิดเราที่ดอกเบี้ย 20% ต่อเดือนนะคะเราก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยถึง 72,000 บาทต่อปีนะคะแต่ถ้าเรากู้ในระบบจากสถาบันการเงินหรือธนาคารถ้าอัตราดอกเบี้ย 28% ต่อปีอันนี้ตีที่อัตราดอกเบี้ยแพงที่สุดเลยนะคะตามกฎหมายกำหนดเราจะต้องจ่ายดอกเบี้ย 8,400 บาทต่อปีจะเห็นได้ว่าการกู้ในระบบเนี่ยอัตราดอกเบี้ยถูกกว่ามากทีเดียวนะคะมาถึงตรงนี้แล้วก็คงจะพอเห็นภาพนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยจากหนี้นอกระบบเนี่ยโหดร้ายเพียงไหนนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะแก้ไขปัญหาของการมีหนี้นอกระบบได้ก็คือเรารวบรวมก้อนหนี้นี้ก่อนนะคะจากนั้นแล้วไปกู้หนี้ที่ธนาคารค่ะเพราะว่าธนาคารอยู่ในระบบใช่ไหมคะอัตราดอกเบี้ยที่แพงที่สุดตามกฎหมายไทยกำหนดไม่เกิน 28% ต่อปีนะคะเมื่อกู้จากธนาคารแล้วก็นำเงินที่กู้ยืมมานะคะไปชำระหนี้นอกระบบให้หมดโดยเร็วที่สุดค่ะเมื่อชำระหนี้นอกระบบเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่ต้องจัดการต่อไปก็คือมีวินัยในการชำระหนี้ที่เราคงค้างไว้กับธนาคารนะคะอย่าลืมนะคะชำระให้ครบชำระให้ตรงเวลานะคะเพื่อรักษาเครดิตของเราต่อไปค่ะบทสรุปของการมีหนี้นะคะเราทุกคนคงทราบดีแล้วว่าการที่ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะเมื่อมีหนี้แล้วก็ต้องตั้งใจที่จะปลดหนี้ให้เร็วที่สุดนะคะมีวินัยในการชำระหนี้และดอกเบี้ยนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะก็ควรจะต้องรู้จักประหยัดให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพื่อจะได้มีเงินไปชำระหนี้และถ้าการประหยัดนั้นยังไม่พอก็จะต้องหารายได้เสริมเพื่อไปชำระหนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเราก็จะต้องปลดหนี้ก้อนที่มีดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อนนะคะเมื่อปลดหนี้แล้วเราก็ควรจะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงถ้าทำได้แบบนี้เราก็จะปราศจากหนี้และมีความสุขค่ะทั้งหมดนี้คือรายการเงินทองต้องจัดการถ้าไม่อยากให้ชีวิตพังและพลาดต้องจัดการเงินทองให้ดีนะคะพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ